Oops Unbox Idea เปิดกล่องส่องไอเดีย
Oops Unbox Idea กลับมาอีกครั้งนะคะ รายการที่จะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับโฆษณา ความคิดสร้างสรรค์ทำเป็นการตลาดใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ การทำธุรกิจก็ย่อมจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ไม่ต่างกันนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยเห็นนะคะ คอนเทนต์ไวรัลอันนึงนะคะ ที่ร้านกาแฟทำคอนเทนต์สนุกสนุกสร้างเสียงหัวเราะให้กับเรานะคะ ใช่แล้วค่ะ ปุ้ยกำลังพูดถึงร้าน goodsunday Coffee Bar นะคะ ร้านที่ทำคอนเทนต์ตอนนี้ไวรัลมากนะคะ แต่มากไปกว่าการทำคอนเทนต์นะคะ เพื่อโปรโมทร้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีแบรนด์มากมายที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็เธอกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น เค โอ แอล แล้วค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังไอเดียดังกล่าวนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็คือคุณอาร์มกาญชนิตสุรินทร์สภานนท์นะคะ หรือคุณอาร์ม goodsunday นั่นเองค่ะ welcome ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่
สวัสดีค่ะ
Oops Marketing ทางนี้
ทางนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่คิดว่าจะมาได้มาคุยกันจริงๆสักที
ยินดีมาก คุณปุ้ยตื่นเต้นมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ติดตาม Marketing Oops
โอ้ยขอขออุ๊บอีกทีได้ไหมคะ
มาอ่ะ Marketing Oops
เลิศค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ
Oops
ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าแบบความอารมณ์ดีอะไรต่างๆเนี่ยที่เราเห็นในในคอนเทนต์ของที่คุณอาร์มทำอะไรเงี้ย พวกเนี้ยมันมาจากอะไรคะ หรือมาจากตัวตนคุณอาร์มยังไงบ้างอะคะ
มาจาก inner อย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆอ่ะหลายคนก็ชอบบอกว่าแล้วจริงๆอ่ะเป็นคนตลกแบบที่ที่เราเห็นกันไหม
เออมาจากยังไง เออ
อ่ะก็จะบอกว่าเออเราอ่ะเป็นคนอารมณ์ดีแหละ บางครั้งมันก็จะมีความแบบจริงจังในการทำงานบ้าง
อ่า
ชงกาแฟต้องตามสูตรนะที่เราคิดเอาไว้การบริการลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การพูดคุยต่างๆอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ต้องในโหมดการให้บริการไม่ได้แบบตลกอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นเออตลกตลอดเวลาจนแบบ
อืม ตลกตลอดเวลาขนาดนั้นก็ได้ เออเข้าใจ
คนอาจจะคิดว่าแบบ มันจะเกินเบอร์เดี๋ยวแบบบ้าปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่แค่ว่าเวลาที่เราทำคอนเทนต์ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เราก็อยากจะสื่อสารไปในมุมของตลกเฮฮาสนุกสนานมอบเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคน
อืม อืม เข้าใจได้ ทีนี้อาจจะว่าหลายคนอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก อาจจะให้คุณอาร์มช่วยแนะนำนิดนึงว่า goodsunday เนี่ยค่ะ เรา เราเริ่มต้นมันมายังไงบ้างอะคะ
คือร้านกาแฟ goodsunday อะค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการเกิดขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะงงว่าทำไมมาในช่วงเวลานี้ ร้านเกิดขึ้นมาในช่วงโควิด
เปิดในช่วงที่เขาปิดโควิดกันนะนะ
โควิดเลย
โอ้แม่
เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยงานประจำที่อาร์มทำอยู่อ่ะมันได้รับผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
แต่คราวนี้เราก็ไม่อยากว่า เอ้ย ไม่อยากจะหยุดอยู่เฉยๆ เราก็เลยเอาวะ เงินที่เราเก็บเนี่ยแหละ
อ่าฮะ
เอามาลงทุนแล้วกันก็เลยขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
goodsunday Coffee Bar ณ ช่วงโควิด แล้วพอวันที่เปิดร้านกาแฟอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกแล้วว่า แน่ใจนะ มันคือเงินเก็บเกือบทั้งชีวิตที่เรามีเลยนะ
อืม อืมอืม
ณ วันแรกที่เปิดขายทำให้ท่านได้ภาคภูมิใจ
ก็คือกำไรเป็นกอบเป็นกำ
หนึ่ง เราขายได้ถึง แปด แก้วด้วยกัน
เย่ค่ะ อันนี้เอฟเฟกต์เสียงตบมือต้องมานะคะ
และใน หก แก้วนั้นยังไม่พอค่ะ หก แก้วนั้นคือเพื่อนและคนรู้จักอะ
ยินดีด้วยค่ะ แล้วตอนนั้นจิตใจมันเป็นยังไง มัน มันตุบๆไหม
โอ้โหมันคือแบบ
มัน
โอ้โห ตอนนั้นคือตุ้มๆต่อมๆเลยอย่างที่บอกเลยคุณปุ้ยว่ามันเงินเก็บเราอะ
เออ อืม
มันจะก้อนสุดท้ายแล้วนะ มันจะไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย แต่มันไม่ได้ไง ถึงบอกว่ามันต้องไปต่อให้สุด
อืม
เริ่มเลยค่ะ ในเรื่องของการทำ อ่า พวก marketing ต่างๆ การโปรโมทร้านถ่ายรูป
อา
โปรโมทผ่านทาง Facebook ไอ จี ช่องทางไหน โซเชียลมีเดีย เรารู้สึกแล้วว่าตอนนี้ marketing เนี่ย มันจะต้องไปทางโซเชียลมีเดีย เพราะว่า
อืม
ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรเลย
อา
เราทำให้คนรู้จักเราได้ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
นั่นเป็นที่มาของการที่คุณอาร์มเริ่มทำคอนเทนต์ต่าง ๆ มากมายลง Social ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ แต่ตอนเริ่มแรกเนี่ย เราก็ยังทำคอนเทนต์ในรูปแบบที่แบบก็เหมือนร้านคาเฟ่อื่นๆ เหมือนร้านอาหารอื่นๆ
อะฮะ
ในการที่ลงภาพโปรโมทเครื่องดื่ม ถ่ายรูปภาพสวยๆ
อา
อะไรอย่างเงี้ยลงไป เราก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น แต่ทำให้คนเริ่มรู้จักขึ้นไหม โอเค รู้แหละว่าณตำแหน่งตรงนี้มีร้านคาเฟ่ชื่อ
อืม
goodsunday อยู่
ค่ะ
แต่แล้วทำไมคนถึงจะต้องมากินกาแฟที่ร้าน Good Sunday ล่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เราได้เชิญคุณอาร์มมาแลกเปลี่ยนแชร์กันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
คอนเทนต์ที่ทำให้เรา อ่า ไวรัล หรือทำให้คนจำได้ ช่วยเล่านิดหนึ่งว่าที่มาที่ไปของคอนเทนต์เนี้ยมันคือยังไงอะคะ?
แน่นอนเลยว่าทุกคนต้องรู้จัก goodsunday ในคลิปไวรัลของการดื่มลาเต้ที่ถูกต้อง
<chuckles> ใช่
เอ อ
ๆ ปุ้ยก็เจอจากอันนั้น
แล้วคลิปนี้ที่บอกเลยว่าไอเดียมันไม่ได้มาแบบยากอะไรเลยนะคุณปุ้ย มันมาจากการที่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นที่ร้านเราเอง
ค่ะ อา ยังไงอะคะคุณอาร์ม?
อ่า คือกลุ่มเพื่อนหกคนที่มาอุดหนุนเราในวันแรกนั่นแหละ
อืม ลูกค้ากลุ่มแรก
อ่า ลูกค้ากลุ่มแรก เราก็มานั่งกินเมาท์มอยอะไรกันที่ร้าน เพื่อนที่สั่งกาแฟอเมริกาโน่ เราก็จะเสิร์ฟแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
เป็นฝายกดื่ม
อา
อ่ะ เขาก็จะทานโดยแบบยกดื่มได้เลยไม่ต้องใช้หลอด
อะฮะ
อ่ะ คราวนี้กาแฟลาเต้ เราก็ทำแบบนั้นจริงๆ คือแยกชั้น ชั้นของนม ชั้นของกาแฟ เรานำไปเสิร์ฟเพื่อน
อืม
เราลืมเอาหลอดไปให้
อ้าว แต่มันไม่ได้นี่
อืม เพื่อนก็เลยบอกว่า อ้าว ไหนหลอดอ่ะ แล้วให้ฉันกินยังไงเนี่ยแก้วเนี้ย ต้องแบบเขย่าให้มันเข้ากันเหรอ
เออ
เราก็แบบ
อา
เออไอเดียการเขย่า
ได้สิวะ
เขย่าด้วยตัวเอง เออ แบบเนี้ยเราต้องไม่ปล่อยให้มันหลุดไป เราเอามาทำคอนเทนต์ดีกว่าว่าแบบ เอ้ย นั้นหลายคนที่เข้าใจผิดว่าต้องเอาหลอดไปคนมันผิดสินะ เออ มันจะต้องกินแบบนี้
<laughs>
ต้องเป็นการแบบเขย่าแบบนี้
อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องต่างหาก
ถูกต้อง แล้วแบบอาร์มคิดว่า เอ่อ คลิปเนี้ยที่เป็นไวรัลเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเปิดคลิปอะค่ะ
ค่ะ
มันดูเป็นการเปิดด้วยความรู้เนื้อหาและสาระ
อา
ที่คนคาดหวัง
ที่คาดหวังว่ามันจะ
ต้องมีสาระ
มันต้องมีสาระสิวะ
<laughs> และสุดท้ายมันก็มาในการเขย่าหัวแบบที่ทุกคนเห็น
อา
มันก็เลยมีความแบบช็อตฟีลอะไรอย่างเงี้ย
ช็อตฟีล
คนก็เลยแบบว่าเออมีการแชร์ต่อ มีการพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วหลังจากนั้นคุณ คุณอาร์มเกิดไอเดียไหมคะว่าแบบ เฮ้ย อันเนี้ยแม่งอาจจะใช่ มันคือมาถูกทางแล้วว่ะ
คืออาร์มอะก่อนหน้านี้อาร์มอะมีการทำคอนเทนต์มาตลอด มีทั้งคอนเทนต์ที่เป็นแบบ value content สอนทำเครื่องดื่มด้วยนะ
ค่ะ
มีการแบบว่าอ่ะเอาส่วนผสมนี้มารวมกับอันนี้จะได้เป็นเมนูนี้ใช่
อา สาระแหละ
เสร็จปั๊บคราวนี้คนก็ติดตามชอบ
อา
แต่คราวนี้พอมันอะไรที่มันเป็นสาระมากๆอะค่ะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวคนน่ะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเบื่อ
อือๆๆ อืม
เออเราก็เลยเริ่มสอดแทรกมีความแบบพากย์เสียงฮาๆตลกๆเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ
อา
แต่จนถึงคลิปไวรัลการดื่มลาเต้
อืม
เป็นไวรัลขึ้นมา เราก็จับทางได้แล้วว่าคนไทยคนที่ดูเนี่ยชอบความตลก
อืม แล้ว goodsunday ต้องมาทางนี้ งั้นก็อาจจะต้องถามว่าวิธีคิดแก๊ก
ใช่
วิธีคิดไอเดียอะไรต่างๆเนี่ย คุณอาร์มมีวิธีในการค้นหายังไง เพราะว่าปุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย ฉันก็อยากทำแบบนี้ แต่ว่าฉันไม่รู้จะคิดมันขึ้นมาได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อามว่าไอเดียในการทำคอนเทนต์ต่างๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของคอนเทนต์ในรูปแบบของความรู้สาระต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็หาจากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราได้ อย่างที่บอกก็คือช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้ความรู้กับเราได้พัฒนาตัวเอง
อื ม อืม
พัฒนาทักษะ แต่ส่วนไอเดียคอนเทนต์ครีเอทีฟต่างๆอามว่าสิ่งเนี้ยมันหาได้จากรอบตัว
อืม ไอเดียรอบตัวต่างๆที่คุณอาร์มบอกค่ะ มัน มันหามาได้ยังไงอะคะ
โอ้อย่างแรกเลยก็คือรอบตัวเราเองด้วยเป็นสิ่งที่เราพบเจอมาเองนะคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย อาม อามรู้สึกว่าตัวเราทำงานอยู่ในมุมของงานบริการ
อืม
ในร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่างๆ
ค่ะ
เวลาที่เราไปใช้บริการ เมื่อเราเป็นลูกค้าเองอะ เราก็จะไปแอบสังเกต
อ
การให้บริการของร้านอื่นๆด้วยเช่นกัน
ื มอืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะจับประสบการณ์ของเราเองส่วนตัวตรงเนี้ยเอามาเล่นเป็นคอนเทนต์
อืมอืม
หรือถ้าเกิดไม่ใช่ประสบการณ์ของตัวอามเองเนี่ย ก็จะมีของคนอื่นๆรอบตัวของเพื่อนของครอบครัวหรือแม้กระทั่งของน้องในร้านเองก็มีเหมือนกัน
ค่ะ อา อา ค่ะ มันก็คือการแชร์กัน
ถูกต้อง
การสังเกต การที่จะ เรารู้จักว่าแบบว่าคอยมอง คอยอะไรต่างๆรอบตัวเนี่ย มันสามารถที่จะหยิบมาเป็นไอเดียในการทำคอนเทนต์ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ เหมือนทุกวันนี้ที่เวลาเราเล่นโทรศัพท์มือถือเวลาที่เราไถหน้าจอโทรศัพท์เราเนี่ย
อืม
เจอแบบพวกวิดีโอ เจอคอนเทนต์ของคนอื่นๆ เจอของต่างประเทศมา หรือเจอข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
อา
อามว่าทุกอย่างอ่ะมันสามารถนำมาเป็นไอเดียในการสร้างสรรค์คอนเทนต์อะไรได้ทั้งหมดเลย
อืม มันท้าทายมากไหมคะ เพราะว่าการทำธุรกิจเองมันก็ยากอยู่แล้วอย่างที่คุณอาร์มบอก
อืม
ร้านกาแฟก็มีการ อ่า แข่งขันกันมากมาย การทำคอนเทนต์หรือ ครีเอทิฟคอนเทนต์เนี่ยมันมีส่วนช่วยไหมคะ
มีส่วนช่วยมาก อย่างเมื่อก่อนในเรื่องของการที่ว่า เอ๊ะ ธุรกิจเราจำเป็นที่จะต้องทำคอนเทนต์ไหม จะต้องมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไหม
อืม
เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นแค่ทางเลือก
ค่ะ
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ณตอนนี้ปัจจุบันอามคิดว่ามันเป็นทางรอดของธุรกิจที่เราควรจะต้องทำ
อืม อืม อืม
อย่างธุรกิจใหญ่ๆ เชนใหญ่ๆ โอ้ยเขาก็มาจับทางทำคอนเทนต์ทั้งนั้นเลย บางครั้งอามเห็นอยู่ว่าการทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ชานมไข่มุกแก้วละหนึ่งบาท
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
โพรโมชันเปล่า?
เป็นไปได้จริงหรอ
อืม
คนก็ให้ความสนใจแชร์ต่อไปอุดหนุนที่ร้าน
ค่ะ
ซึ่งอาร์มเคยคุยกับพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเนี้ย ที่เขาเคยทำคอนเทนต์ร้านเนี้ย
อืม
เขาบอกว่าคอนเทนต์นั้นน่ะไม่ได้กำไรเลย
อืม
ร้านไม่ได้กำไรเลยนะแต่ได้คือหนึ่งคือได้โปรโมทให้คนได้รู้จักมาที่ร้าน
อืมๆ อืมอืม
ใช่ แล้วเวลามีแบบ อ่า เมนูใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้าก็จะตามมา ตามมาแบบติดตามมาอีกทีนึง
ติดตาม นั่นแหละ ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ ที่ปุ้ยก็เชื่อว่าผู้ติดตามคุณอาร์มอาจจะสงสัยอยู่ว่า ไอ้ทำคอนเทนต์ตลก ๆ แบบเนี้ย มันจะสร้างผลกำไรได้จริงเหรอวะ
เออ จะมีลูกค้ามาที่ร้านจริงเหรอเออ
เออ
เออ หลายๆคนสงสัยถามอาร์มเยอะมากว่า
ค่ะ
พอทำคอนเทนต์แล้วหน้าร้านยอดขายเพิ่มขึ้นจริงไหม
อืม
สำหรับหน้าร้านอาร์มอะเพิ่มขึ้นจริงๆ
อืม ช่วยแชร์นิดหนึ่งได้ไหมคะคุณอาร์ม มันยังไงบ้างคะ?
คือของอาร์มเนี่ยพออาร์มรู้สึกว่าเวลาเรามีคอนเทนต์ผ่านทางแบบช่องทางต่างๆ
ค่ะ
แล้วมี engagement ในการที่คนที่ติดตามอะค่ะได้มาพูดคุยอะไรต่างๆ คนก็จะบอกว่าเฮ้ยอยากตามไปที่ร้านนะอยากไปเจอพี่เขาอะอยากไปเล่นตลกอะอยากไปดูพี่เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือ อืม
คนตามมาที่หน้าร้านจริงๆโดยที่ว่า
อืม
อ่าร้านอาร์มอาจจะไม่ใช่ร้านที่แบบโดดเด่นในเรื่องของกาแฟนะ เราไม่ได้มีกาแฟที่แบบ
อือฮึ
special จนแบบคนต้องมาติดตามต้องมาแบบลอง
อืม
แต่อาร์มเชื่อว่าประสบการณ์ที่คนที่ติดตามเรามาค่ะ เขามีประสบการณ์ร่วมกับเราแล้วเราใช้ช่องทางของโซเชียลมีเดียในการ
อืม ๆ ค่ะ
connecting กับ
อา
แฟนๆของเรากลุ่มนี้ทำให้เวลาที่เขาตามมาเจอที่หน้าร้านเราอะค่ะ
อา อืม
เขารู้สึกว่าเรามาเจอกับพี่สาว เรามาเจอกับเพื่อนคนนึงเรามาเจอกับคนที่เรารู้จักเขาอยู่แล้ว
อืมอืมๆ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะแบบว้าวดีใจที่แบบได้มีประสบการณ์ร่วมกัน
อืม อืม
จนตามมาถึงหน้าร้าน คืออามาแทบจะไม่ได้สนใจเรื่องของตัวเลขยอดขายที่มันเกิดขึ้นหน้าร้านเลยนะ ร้านกาแฟอาไม่ได้ขายแบบราคาที่แบบหูแพงมาก โดยที่แบบว่ามียอดขายเยอะๆอะไรขนาดนั้น แต่อามารู้สึกว่าอามาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เข้ามารู้จักเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืมอืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราได้เพื่อนมากขึ้น
อืม
ได้คนรู้จักมากขึ้น ได้รอยยิ้มจากคนอื่นมากขึ้น
อืม
แล้วเราดีใจเสมอเวลาที่คนบอกว่าดูคลิปของเราแล้วเขายิ้มเขาหัวเราะแล้วเขามีความสุข
อืม โอ้โฮ ประทับใจเลยนะเนี่ย อย่างที่ปุ้ยเกริ่นไว้อะนะคะ นอกจากว่าการที่เราทำคอนเทนต์ หรือการทำคลิปต่างๆเนี่ย เพื่อการโปรโมทร้านแหละ อันนี้เรารู้กันดี แต่ว่าระยะหลังอะปุ้ยเริ่มเห็นนะ คุณอาร์มเริ่มแบบว่าไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วของการเป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็นเค
อ่า
โอ แอล มีแบรนด์ มีอะไรต่างๆมา support ทำคอนเทนต์ให้รีวิว ไปชมบ้านชมคอนโด มันมายังไงอะคุณอาร์ม
เออหลายคนก็ชอบแซวว่าแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้ไม่ขายกาแฟตัวเองเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ <laughs> คนเราก็ต้องกินต้องใช้อะ
<laughs> ก็ต้องรันด้วย
เออนิดนึงอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงก็ต้องขอบคุณของทางลูกค้าที่แบบว่ามามาทำแบบเขาเรียกมามาจ้างเราให้ในการทำแบบโปรโมทสินค้า
รันด้วยเงินน่ะเนาะอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยว่าเขาชื่นชอบในความที่มีไอเดียในการสร้างคอนเทนต์ของเรานั่นแหละเพราะอาร์มรู้สึกว่าเวลาที่เราได้โจทย์จากทางลูกค้ามาว่าอยากจะโปรโมทสินค้าตัวนี้เรารู้สึกว่าเอ้ย
อืม อืม ๆ
ลูกค้าชอบเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าการที่เราจะต้องหยิบขึ้นมา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอาร์มจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่นี่ดียังไงคุณสมบัติยังไงแล้วราคาเท่าไหร่แบบเนี้ยอาร์มว่าลูกค้าไม่ได้คาดหวังกับอาร์ม goodsunday
อือ อืม อื
สิ่งที่ลูกค้าอยากได้คือไอเดียและความคิดสร้างสรรค์
ม อืมอืม อือๆ
เนี่ยแหละมันคือความท้าทายและความสนุกที่อาร์มชอบ
อืม
เมื่อเขาให้โจทย์เรามาแล้วอะค่ะเราก็ค่อยมาแบบดูว่าในมุมของเรา ถ้าเกิดว่าเราเป็นเป็นคนดูเฉยๆอะค่ะเรามองในมุมของผู้บริโภคว่าสิ่งที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดูเป็นการโฆษณาเกินไป ดูแล้วแบบไม่ได้รู้สึกว่าถูกขายของใส่
อืม ค่ะ
อันเนี้ยมันจะทำให้คลิปเขาดูไปจนจบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปโผล่ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเขากำลังถูกยัดเยียดถูกขายของใส่อ่ะเขาปัดผ่านเลย
อืม อา
แล้วเราจะเสีย engagement ในการแบบทำคลิปคลิปนั้นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ตอนแรกที่รับเนี่ยเรารู้สึกแบบงงไหมว่าแบบ เฮ้ย จ้างจริงเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเราจะคิดยังไง เราทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยตัวแรกอาร์มยังจำได้อยู่เลยว่าสินค้าตัวแรกที่เข้ามาอะยังเกี่ยวกับเรื่องของการทำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจจะเป็นแบบพวกไซรัปอะไรต่างๆ
อา ยัง re relate กับธุรกิจของเราอยู่
ถูกต้องเราคิดอู้ตอนนั้นคลิปหนึ่งเราคิดห้าร้อยบาทแค่นี้เราก็ดีใจแล้วแบบอุ๊ยมีการแบบเราได้แบบเป็นแบบ influ อะโปรโมทสินค้าเออมี
อ่าเป็นเคโอ แอลท่านหนึ่ง
เค โอแอล ท่านหนึ่งได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำแบบทำเครื่องดื่มอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก
ค่ะๆอืม
เฮ้ยวันนี้เราทำได้แล้วตอนเนี้ยสิ่งเนี้ยมันสามารถเป็นรายได้อีกทางหนึ่งให้กับเราในการที่แบบจากที่เราเป็นร้านกาแฟที่เรามีงานประจำ
อืม
เฮ้ยเรายังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น เค โอ แอล ได้โดยที่ไม่ได้จำกัดสินค้าด้วย
นี่เราต้องมาทำแบบการเรียนรู้ใหม่ไหมว่าแบบ เฮ้ย จากเดิมที่เราแค่ทำธุรกิจร้านอาหาร ตอนนี้เราจะต้องมาทำธุรกิจการเป็นคอนเทนต์ มันแตกต่างกันมากไหมคะ แล้วคุณอาร์มมีวิธีในการเรียนรู้อย่างไรบ้างอะคะ?
โหต้องต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเยอะเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราจะรับงานของลูกค้ามาเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยที่บอกว่าข้อมูลหลังบ้านที่เป็น Data ค่ะลูกค้าเขาอยากจะเจาะกลุ่มลูกค้าคนดูของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มไหนซึ่งเขาก็จะบอกแล้วว่าโอเคอยากได้ข้อมูลตรงไหนบ้างที่เป็นข้อมูลหลังบ้านเราก็เรียนรู้เลยว่าโอเคถ้าเกิดแปลว่าการที่เราจะรับงานของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง
อืม อืมอืม งั้นพอ คุณอาร์มพอจะบอกได้ไหมคะว่า หัวใจในการทำคอนเทนต์ อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่อะไรอะคะ มันถึงได้แบบ เนี่ย อย่างที่คุณอาร์มบอก แค่ภาพภาพเดียวก็ ไวรัล ได้แล้ว
เอามันอาจจะมาจากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะความตั้งใจสิ่งที่เราต้องการที่จะทำมากกว่าค่ะว่าเฮ้ยเรามีความตั้งใจแล้วว่าเราอยากจะสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เข้ามาเห็นอย่างคนที่แบบเฮ้ยคลิกเปิดมาเจอใน Facebook ใน Instagram หรือว่าใน TikTok ของ goodsunday แล้วเขาต้องได้แบบได้รอยยิ้มได้อะไรดีๆกลับไป อะไรก็ได้ที่แบบเป็นคลิปวิดีโอเป็นรูปภาพก็ได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านกาแฟอะค่ะ
อืม
เราบอกแล้วว่าวันนี้ถ้าเกิดคนที่ต้องการมาซื้อกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ย กาแฟแก้วนั้นเขาจะต้องการ energy
อื
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ดีๆ
ม
อันเนี้ยเราอยากจะ get powerful ให้กับคนที่ได้มาเจอเราที่ได้รู้จักที่ได้เห็นเรา
อืมอืมอืม อืมเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ทั้ง energy แล้วก็ powerful ทั้งจิตใจและร่างกายกลับไปที่
ถูกต้อง
goodsunday
แน่นอน
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะสนใจในการทำ marketing อะไรต่างๆ ต้องไปดูที่ไหนอะคะคุณอาร์ม
โอ้ยง่ายๆเลยค่ะโซเชียลมีเดีย Facebook Marketing Oops แค่นั้นเองค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณอาร์มมากเลยนะคะ คุณอาร์ม goodsunday นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ goodsunday แต่
ปิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ
ปิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ